หญิงค่ะไม่ตอบ
ชื่ออะไรครับอีกทีหนึ่ง ไม่ตอบนะ
ไม่ตอบจริงๆด้วยงั้นเราลองถามคนดูเข้ามาแล้วกันนะคะว่าเขาชื่ออะไร
ครับชื่อโอครับ ปี 4ครับ
ว่าที่บัณฑิตนะคะเพื่อน ไม่ทราบว่าการแต่งกายวันนี้เนี่ยมีคอนเซปต์อะไรหรือมีแรงจูงใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เข้าคอนเซ็ปต์ครับ RGB Red Green Blue Red Blue ครับ Red Blue โอ้ Red Blue ครับกระทิงแดง เราไม่ทราบว่าคุณวีรนุชเนี่ยคือเป็นคอนเซ็ปต์อะไรประมาณไหนยังไงครับ
อ๋อคอนเซ็ปต์ก็มาจากรีฮาน่าค่ะเพลงมานะคะ
อ๋อเพลง
เราได้หนึ่งหนุ่มหล่อแล้วนะคะ อ่ะมาถามชื่อกันหน่อยดีกว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อภูครับ ปี 4ครับผมปี 3แล้วก็เป็นว่าที่บัณฑิตอีกท่านหนึ่งนะครับ
คิดว่าวันนี้จะได้รับตำแหน่งไหมคะ
ได้ตอนเราครับเดี๋ยวเอาไปเข้า
อุ๊ยขอเซ็นเซอร์นะคะประโยคเมื่อกี้
เดี๋ยวออกไปครับนิดนึง
ออกสื่อไม่ได้นะคะ มีอีกไหมคะใครคิดว่าดีกว่าเลิศกว่าเยอะกว่าเชิญขึ้นหน้าเลยค่ะ
มีแย่งหัวใจกันนะครับที่เวทีนี้
มีการกระชากหัวใจกันบนเวทีนะคะแบบว่า เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วไหมล่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วไหมล่ะ
เขาจะถามแล้วว่า
อ่ะ ลองสัมภาษณ์ทีนิดนึงนะคะ อ๋อขอก่อน โอเคโอเค อ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ กวางค่ะ ปีไหนคะสี่ค่ะ พี่เขาถือว่าปีสุดท้ายนะคะชีทำได้ทุกอย่างแซวเล่นค่ะพี่แซวเล่น นะคะมีการจีบคนข้างๆมาด้วยนี่
โคตรเนียนอ่ะ หมดตัวแล้ว ภูมิหมดแถบแล้ว
ติดต่อเขาก็ได้ถ่าย
มีไหมคะหรือใครยังมีหัวใจเหลืออยู่ในมือ แล้วอยากจะติดให้ใครสักคนในนี้ก็เชิญได้เลยนะ พี่กวางแอบกระซิบกระแตด้วยแหละไม่มีแล้วไม่มีแล้วพอแล้วพอแล้ว นะคะ
ถ่ายรูปไปแล้วครับ
เหนื่อยเลยใช่ไหมคะวิ่งร้อยเมตรมาได้ยังมีไหมใครช่วย
อันนี้
ดูที่ประตูหน่อยนะคะ
จะคิดรูปละ50แล้วนะครับ ถ่ายรูป
โปรโมชั่นนะคะซื้อต่อวงละบาทพี่กวางบอกขอเลยวงละบาทใครมีมาเลยค่ะพี่กวางรับไม่อั้น
นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นการประมูลหัวใจนะครับ
มีอีกไหมมีใครยังมีหัวใจเหลืออยู่ในมือไหมคะต้องการจะติดให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า พี่ตั้มคะ มันน่าน้อยใจมากเลยรู้ป่ะ
ตื่นเต้นยังไงครับ
มีแต่คนชมพี่แต่วันนี้พี่แต่ไม่ได้สักดวงเลย
โอ้ไม่เสียใจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจากที่นั่งเราไม่ได้เหมือนกัน
ปีให้
แอบคิดกัน ไม่เป็นไรปักยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะ โอเคค่ะคิดว่าไม่มีแล้วนะคะ โอเคงั้น ขอเชิญฝ่ายตรวจสอบช่วย นำหน่อยนะคะว่ามีหัวใจกี่ดวงค่ะ ผมไม่ได้ฝ่ายตรวจสอบด้วยค่ะ ตรวจสอบก็ต้องคัดคุณภาพนะคะงานนี้
นับเลยครับอันนี้การนับคะแนนเราโปร่งใสทุกขั้นตอนนะครับตรวจสอบได้ นับคะแนน รบกวนขึ้นมานับด้วยกันนับหนึ่งนะครับ
ตายแล้วแพรวพราวเต็มตัวมากเลยนะคะ
ตกลงผิวไม่ให้สีจริงหรือเปล่า
งานนี้ถ้ามีพี่คนไหนทราบก่อนในบางทีเขาอาจจะขนซื้อสติกเกอร์มาทั้งร้านเลยก็ได้
แบบติดกันจนผิวเปลี่ยนสีเลยทีเดียว
อุ๊ยแรงนะคะคุณตั้ม
ขอโทษครับ
นี่ตั้งน้องสามคนนี้ก็ลงหลักปักฐานแล้วนะคะ
ไม่สนใจถ่ายพิธีกรหรอครับ
มาอีกแล้วนะคะ สนับสนุนกันเต็มที่นะคะไม่รู้ไป
เดี๋ยวพี่เรื่องขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ขุดมาจากตรงไหน
กันเดียว งานเรา
อย่าแกล้งกันได้ไหม ได้โปรดเถิด ครบแล้วนะคะเฮ้ยแล้วทำไมให้ที่รหัสน้องรหัสเขานับให้กันล่ะ เราต้องสงสัยว่าอ้า
โอ้
ว มีคนนาน
จนวินาทีสุดท้ายจริงๆ
จนวินาทีสุดท้าย
ต้องติดโหวตไหมครับ ช่วยแกะ
โอ้รักรักรักสุดแรงเกิด
ไม่ได้สาวจะโปร่งใส มีคนมาทำให้เขาทำนะ โอ๊ยมันหลุด โหดอ่ะ เราคงต้องติดบวกกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆ ตกลงดีครับตกลงวันนี้ใส่เป็นสีขาวสีแดงกันแน่ครับเริ่มสับสนไปกันแล้ว
แป๊บนึง
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเริ่มเป็น
เดี๋ยว
โอเคมีเสริมหน้าเสริมหลังเสริมข้างเสริมไม่รู้จะเสริมตรงไหนแล้วนะคะคือถ้ามีเท่าไหร่พี่เขา คะ ขอคนนี้ถอดแว่นให้อาจารย์ดูหน่อยนะคะ เป็นไงคะอาจารย์ชมเขียวพอไหมคะจำได้หรือยังคะ
วีระนุชนะครับ
ยังไม่ได้นะคะอาจารย์ขอ
ขอ
ซูมหน้าใกล้ๆ นะคะอาค่ะฝ่ายนับคะแนนรบกวน
เราต้องปิดโหวต
พี่กวางเท่าไหร่คะ
กันเลยครับ
ใครนะพี่กวางเอ่ย
กวางคณะพี่กวางครับ
ใครนะพี่กวาง64นะคะ พี่ภูมิเท่าไหร่คะ18ค่ะพี่ภูมิบอกพี่ขออายุอยู่ที่18ได้ไหมเกินกว่านี้พี่ไม่เอาอีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ภูมิ พี่โอ51ค่ะ ตอนนี้พี่กวางยังนำอยู่นะคะเราลองมาก่อน
ไม่ถึงกับสองนะเนี่ยไม่ถึงกับสองนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
อ่ะพี่ยืน
เดี๋ยวโอเอาไปสมทบทุนเลี้ยงเหล้า
มีแล้วมีแล้ว
นะครับ
คนสุดท้าย วีเท่าไหร่คะเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
57ค่ะ งั้นนะคะขอประกาศผลอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับ Popular Vote ประจำงานbyeniorประจำปี 2552 ได้แก่
ได้แก่พี่กวางครับ
พี่กวางค่ะ เขาเรียกว่าสวยพลิกลายนะคะ ก็ต่อมานะคะที่สองก็เป็นมีนะคะ แล้วก็ที่สามเงินรางวัล500 บาทก็เป็นของพี่โอนะคะ
อย่าลืม
รู้สึกปีนี้พี่ตำแหน่งจะน้อยแล้วพี่โอค่ะเชื่อเลย ก็
ครับก็เมื่อกี้ได้มีการตกลงกับกันไว้ว่าจะให้พิธีกร